One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะ กับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะ น้องทรายจะพามาดูตัวกระบะ4ประตูเตี้ยนะคะ ตัวนี้แต่งซิ่ง แบบใส่ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ออกมาแล้วดูเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากค่าตัวคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 682,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ก็จะบวกขึ้นมา 7,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะคะ ด้านหน้านะคะ เราติดชุดแต่ง S Sporty นะคะ ตัวนี้จัดเต็มนะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ แซมด้วยสีแดงตรงนี้นะ แล้วก็จะมีตัวครอบตัว C ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกมาได้ดูสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านตรงนี้นะคะ ดูด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เราติด wrap สติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ เป็น ลาย Kevlar นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เราใส่แม็กเทพนะคะ ตัวนี้จะเป็น ล้อคอสมิกแท้นะคะ ตัวนี้ ดำนะคะ ตัดด้วยสีทองนะคะ โหดูสปอร์ตมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูดุดูเท่นะคะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวครอบกระจกมองข้างเป็นแบบดำเงานะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ เส้นเดียวกันนะคะดำแซมแดงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศนะคะ ตัวครอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ เสากลางนะคะ เสากลางก็จะเป็นลาย Kevlar นะคะ แล้วก็ค่ะกันศาสตร์นะคะ แล้วก็เบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดำเงาขอโทษนะคะ เป็นแบบดำด้านตัดด้วยตัวหนังสือสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นแบบดำด้านนะคะ ตัดด้วยตัวหนังสือสีแดงนะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีสปอยเลอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแบบดำเงานะคะ มาดูชุดแต่งด้านหลังกัน นี่ค่ะสเกิร์ต ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเซตเดียวกับด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราติดเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราติดตัว wrap สติกเกอร์เข้าไปนะคะ ตรงฝากระบะท้ายนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ เดี๋ยวเราไป ดู รอบๆคันกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.